Apple Watch เออเขาใช้รายเดือนหรือว่าเติมเงินกันนะครับ อืม <laughs> ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเนี้ยมาพูดคุยกันดีกว่านะครับ
คลิปนี้เป็นเพียงการบอกเล่าเท่านั้น การใช้งานจริงขึ้นอยู่แต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเจ้านี่กันดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Apple Watch ผมเคยทำคลิปบอกเล่าบอกกล่าวกันไปแล้วนะครับ ก็สักพักใหญ่ๆแล้วนะ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปตอนที่สองกันเลยนะครับ อันนี้เป็นตอนที่สองก็ แล้วกันนะครับ ที่จะมาเอ่อเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Apple Watch นั่นเองนะครับ คนที่เคยใช้ Apple Watch นะครับ ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วการที่มันสามารถโทรเข้าโทรออกได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพา iPhone เนี่ยมันใช้ระบบรายเดือนหรือว่าเติมเงินนะครับอืมบอกกันตรงนี้เลยนะครับ ก็คือต้องใช้รายเดือนเท่านั้นนะครับ เติมเงินไม่ได้นะอืมเติมเงินไม่ได้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆเลยนะครับ การที่จะใช้ Apple Watch ตรงนี้นะครับ การที่จะใช้ Apple Watch ตรงนี้นะ เราก็ต้องมีเครื่อง iPhone ก่อนนั่นเองนะครับ แล้ว iPhone ก็ต้อง มีโปรรายเดือนด้วยนะครับ เราก็ต้องใช้โปรโมชั่นรายเดือนนั่นเองนะครับ ไม่ใช่โปรโมชั่นเติมเงินนะ มันมันใช้คู่กันไม่ได้นั่นเอง เพราะว่า Apple Apple Watch เนี่ยมันจะมีสองแบบนั่นก็คือรุ่น Cellular กับรุ่น Wi-Fi นะครับ ไอ้รุ่น Cellular เนี่ยมันก็ยังแยก Cellular มาให้นะครับ ไม่ต้องมี iPhone เราเราลืม iPhone ไว้ที่บ้านหรืออะไรก็ตามเนี่ย คนที่โทรหาเราก็ยังโทรติดนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ มันจะเป็นเบอร์เดียวกัน ผมพยายามจะอธิบายแบบชาวบ้านทั่วๆไปนะครับอืมทั่วไปให้ นึกภาพกันออกนะครับอืมจะได้ไม่สับสนนะ เผื่อหลายๆท่านเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับ Apple Watch เลยนะ มาดูผมเนี่ยเข้าใจแน่ๆนะครับ ก็พูดง่ายๆเลยนะครับ มันจะเป็นเบอร์เดียวกับ iPhone นั่นเอง สมมุติว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ เช่นกันนะครับ มันจะเป็นเบอร์เดียวกันนั่นเอง ถ้าเราปิด โหมดเครื่องบินเอาไว้นะครับ แล้วเราก็ไปปิด บลูทูธตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น โทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะครับอันนี้ต้องปิดบลูทูธด้วยนะ ถ้าเราเกิดว่าเราปิดโหมดเครื่องบินเอาไว้นะครับ เราก็ต้องมาปิดบลูทูธด้วยนะ เพื่อให้มันเปิดเป็นการโทรเข้าโทรออกได้นั่นเองนะครับ เพราะอะไรมันถึงโทรเข้าโทรออกได้ก็เพราะว่า Apple Watch นะครับ มันฝังซิมอยู่ข้างในนั่นเองนะครับ ซิมเนี้ยก็คือซิม ประเภทอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือศัพท์เขาจะพูดกันว่า eSIM นั่นเองนะครับอืมก็คือซิมไมโครชิปเล็กๆโคตรเล็กเลยนะครับ ฝังอยู่ข้างในนั่นเอง เราไม่ต้อง อ่า ใช้ซิมจริงๆใส่เข้าไปนะไม่ต้องนะครับ เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นมันจะไม่สามารถกันน้ำได้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันว่ายนงว่ายน้ำได้ด้วยนะครับ เออ ถ้ามีการใส่ซิมเนี่ยถอดเข้าถอดออกมันจะไม่กันน้ำนั่นเองมันพังนะครับ เออ ก็เลยต้องฝังมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เออเราสามารถที่จะ ปิด eSIM จากมือถือของเราได้นะครับ ไม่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 ให้มันเชื่อมต่อแล้วก็ปิดได้มันสั่งการใน iPhone ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่เจาะลึกลงไปถึงขั้นนั้นนะครับ ให้รู้กันก่อนว่ามันใช้เครือข่ายอะไรได้บ้างนะครับ มันได้ทุกเครือข่ายนะครับ แต่ว่า ต้องเป็นระบบรายเดือนเท่านั้นนะ เติมเงินยังไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ eSIM อ่ะทำเป็นระบบเติมเงินได้แล้ว ทำเป็นระบบเติมเงินได้แล้ว แต่มันยังไม่ครอบคลุมที่จะเอามาเชื่อมต่อเชื่อมโยงกัน ต้องเป็นรายเดือนเท่านั้นนะครับ เหมือนมันจะมีสัญญาณช่องสัญญาณของรายเดือนโดยเฉพาะนะครับ ให้มาผูกกัน หรืออาจจะบังคับให้เราใช้เป็นรายเดือนอย่างเดียว ตอนนี้เติมเงินยังทำไม่ได้ที่จะผูกโยงกันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเลย เราต้องใช้เป็นรายเดือนนะทุกวันนี้ผมก็ใช้เครื่อง iPhone เนี่ย เป็นรายเดือนอยู่นะครับ เป็นรายเดือนอยู่ใช้ของ ดี แท็ก นั่นเองนะครับ ใช้เป็นของ ดี แท็ก นั่นเอง เพราะว่าเอ่อโปร Apple Watch เนี่ย ของเครือข่าย True เนี่ยมันแพงกว่า ดี แท็ก ต้องร้อยหนึ่ง <laughs> แพงกว่านะครับณปัจจุบันนั้นแพงกว่า ผมก็เลยเลือกค่าย ดี แท็ก เอามา เอ่อเพื่อเป็นเชื่อมโยงกัน แต่ว่าผมก็ยังใช้ซิม True อยู่นะครับ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนซิมธรรมดาให้เป็น eSIM นั่นเอง eSIM เนี่ยก็จะรองรับใน iPhone ได้ถึง ห้าหก หมายเลขกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีประมาณ สี่ หมายเลขอยู่ในเครื่องนี้นะครับ สลับไปสลับมาใช้ได้ มันสามารถ เปิดว่าเราจะใช้ซิมไหน ซิมหนึ่ง ซิมสอง ซิมสาม ซิมสี่ ได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของ eSIM เราไม่จำเป็นต้องมาถอด ซิมเข้าซิมออกนะครับ เราแค่กดปุ่มสลับ ว่า จะใช้เครือข่ายไหนแค่นั้นเองนะครับ อืม ก็มาเล่าสู่กันฟังกันก่อนนะครับสำหรับตอนที่สองเกี่ยวกับ Apple Watch ว่า มัน ใช้ระบบรายเดือนหรือว่าเติมเงินสรุปเลยก็คือมันเป็นระบบรายเดือนเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ระบบเติมเงินได้ เพราะต้องเปิดรายเดือนก่อน แล้วค่อยมาเชื่อมโยงกับ อ่า Apple Watch นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดรายเดือนปุ๊บก็จ่ายแค่รายเดือนอย่างเดียวสามารถใช้ดีได้ไม่ใช่นะครับ มัน ต้องจ่ายค่าบริการนี้ด้วย ค่าบริการนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วครับ ส่วนโปรที่ผมมีเนี่ยโปร iPhone ที่ผมใช้อยู่ก็คือเอ่อสองเก้าเก้าครับสองเก้าเก้าอันนี้อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะเออจะใช้ไม่ใช้ยังไงก็เสียตังค์เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่คือค่าเปิดมันนะครับเนี่ยเสียทุกเดือนเลยนะครับ สรุปแล้วผมจ่ายเดือนละสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ยเพื่อมีคู่เนี้ย เดือนละสี่ร้อยกว่าบาทนะครับเออในอนาคตเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมไปเปิด เอ่อไปเปลี่ยนนะครับจากรายเดือนเนี่ยเป็นเติมเงินนะครับ เอา iPhone เนี่ยไปเปลี่ยน ไม่เอาละไม่ใช้แล้ว ดี แท็ก เปลี่ยนเป็นเติมเงินดีกว่า และไอ้ตัวเนี้ย ยังคงสภาพให้มันอยู่เหมือนเดิมเนี่ยมันจะได้ไหมเออนะเราก็จะได้จ่ายไอ้ตัวนี้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะส่วนไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นซิมเติมเงินจะเติมสิบบาทยี่สิบบาทก็แล้วแต่ให้มันมีวันคงเหลือเอาไว้ไม่รู้มันจะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันทำได้เนี่ยเดี๋ยวรอให้โปรมันครบสัญญาก่อน แล้ว คำตอบนี้ผมก็จะไป ทำที่ศูนย์นะครับจะได้รู้คำตอบกันว่ามันได้ไม่ได้ยังไง เนาะเออก็ มาเล่าสู่กันฟังกันก่อนนะครับสำหรับคนที่ ไม่เคยมีสมาร์ทวอทช์ไม่เคยสนใจเลยนะครับไม่เคยสนใจแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยอยากจะ แล้วอยู่ๆเนี่ยวันหนึ่งเกิดสนใจขึ้นมานะจะได้รู้นะว่าเออ Apple Watch มัน ใช้รายเดือนหรือเปล่าเสียรายเดือนไหมเออสรุปเลยก็ถ้าใช้รุ่น Wi-Fi เนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียรายเดือนนะครับหรือว่าเราจะไม่ต้องไปเสียก็ได้ก็ใช้เชื่อม Wi-Fi เฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันสมบูรณ์แบบให้มันเป็นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็ต้อง จ่ายรายเดือนนั่นเองนะครับมันก็จะสมบูรณ์นั่นเองนะอืม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตเกี่ยวกับ Apple Watch ใหม่ก็จะพยายามลงเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบายกิ้วกิ้ว